you mm -hmm. พี่จะถามดูให้น้อว่าที่บริษัทน่ะมีตำแหน่งว่างหรือเปล่าแต่น้องกชบุตรม3อาจจะหางานยากนิดนึงนะครับสวัสดีครับมีอะไรหรือลูกนุ่นน้องผมนะครับเขามีหลานที่เรียนดีแต่ที่บ้านไม่มีเงินให้เรียนต่อเลยจะมาขอสมัครงานที่บริษัทนะครับอ้าวเอ๋เอเวสิ สมัยนี้มีทุนการศึกษาให้เด็กๆเ,เยอะแยะยังทุนมทสอของในหลวงนี่ก็พระราชทานให้เด็กๆทุกจังหวัดต่อเนื่องตั้งแต่มปลายจน,จนจบปริญญาตรีเลยนะในหลวงท่านให้ความสําคัญและส่งเสริมการศึกษาผ่านหลายโครงการเลยละ่ะจริงด้วยครับ<ม>เดี๋ยวได้บอกเขาก่อนดีกว่าฮ<ม>ัลโหลเออนี่<โทร> อยากรู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างไงสถานีรถไฟคลองไผ่จังหวัดนครราชสีมาพุทธศักราช2563 พี่เพิ่งรับปริญญาบาเหรอคะใช่พี่เพิ่งรับพระราชทานปริญญาบัตรจากในหลวงเมื่อวานนี้เองโหพี่เก่งมากเลยนะครับพี่ไม่เก่งหรอกพี่แค่พยายามตั้งใจเรียนพอได้รับทุนมทศออของในหลวงนะ่ะพระองค์มีพระราชประสงค์ให้พวกเราตั้งใจพัฒนาตนเองเพื่อที่ได้เป็นคนที่มีความรู้มีคุณธรรมมีภาวะผู้นําและกลับไปช่วยพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนะแล้วว่าพี่จะกลับมาทํางานที่บ้านเกิดของพี่เหรอคะ ใช่พี่จะกลับมาทำงานที่นี่หนูเชื่อว,ว่าพี่ต้องทำได้ดีมากแน่ๆค่ะฮะะไอ้ไอลูกหมาเรียนจบแล้วววพอ่อเอ้ยมา,า,า,าพ่อครับดูนี่สิครับอ ลูกหมาไอ้ลูกหมาของพ่อพ่อครับเดี๋ยวครับอานี่มาดูดีเอทวีนี่สิที่ในหลวงรัชการที่9ทรงก่อตั้งและตอนนี้รัชการที่10 โปรดให้พัฒนาระบบออกอากาศแท้ทันสมัยขึ้นมากเลยนะโอ้โหภาพเสียงคมชัดเหมือนคุณครูตัวจริงมาสอนที่บ้านเลยนะครับใช่ก็เพราะเป็นระบบ HD นะ่ะแล้วก็เพิ่มช่องทางการเผยแพร่สัญญาณและขยายกลุ่มผู้เรียนไปหลายๆที่ให้เข้าถึงทุกคนในทุกท้องถิ่นเลยหลักเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังไงละ่ะในหลวงท่านให้ความสำคัญกับการศึกษามากเลยนะคะปู่ นั่นเพราะพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ว่าการศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีคุณสมบัติด,ดังนี้นะ 1. มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง 3. ม,มีอาชีพมีงานทำและ 4. เป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยเพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศให้เติบโตได้อย่างมั่นคงยังไงล่จะจ๊ะดีมากๆเลยนะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะกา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 วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงให้ความสำคัญและส่งเสริมการศึกษาผ่านหลายโครงการเช่นการให้ทุนมทสอและยังพัฒนา DLTV เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพราะท่านอยากให้การศึกษาสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถ,ถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพ มีงานทำเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยรักและช่วยพัฒนาท้องถิ่นของตนประเทศเราก็จะเติบโตอย่างมั่นคง ปู่สังทำกรอบรูปในหลวงตอนที่พระองค์ทรงผนวดตอนพระองค์ทรงผนวดชาวพุทธคงดีใจมากๆเลยนะครับก็ไม่ใช่แค่ชาวพุทธหรอกนะเพราะในหลวงท่านทรงสรับสนุนทุกศาสนาเลยละ่ะพระองค์ทรงสนับสนุนทุก,ท,กทุกศาสนาเลยใช่ไหมครับบ้านเมืองเรามีคนจากหลายาศาสนาอย่างใกล้ๆวัดนี้ก็มีท it, ris, ั้งมัสยิดโบสถ์คริสต์และก็ศาลเจ้าเลยนะนมัส,สกา